อดอาหารอย่างถูกต้อง ต่อใช้มาหลายปีดูผลนะครับ ช่วยคุณลดไขมัน และคุณก็สามารถรักษามันได้นานๆนะครับ ดูจบคุณจะชัดเจนและที่สำคัญมันง่ายด้วยนะกฎนี้เรียกว่า 4 4 12 ประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของ intermittent fasting อ่ะคือการที่คุณอ่ะลดระดับอินซูลินลงมาได้ ร่างกายมีแหล่งพลังงาน 2 แหล่งก็คือใช้ไขมันเป็นพลังงาน กับใช้น้ำตาลเป็นพลังงาน จุดที่อินซูลินเพิ่มอ่ะคุณจะเผาผลาญไขมันได้น้อยลง ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะครับ การทำ IF อ่ะไม่ใช่การลดน้ำหนักนะครับ แต่เป็นการที่ร่างกายคุณอ่ะใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ คุณทำอ่ะสิ่งที่มันช่วยมันช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินให้คุณได้ คุณจะไม่โหย หิวบ่อย น้ำหนักก็ไม่เพิ่ม ส่งผลต่อสุขภาพจิต การจดจ่อ เพราะสมองคุณอ่ะมันไม่ได้รับพลังงานอาหารค่ำอินซูลินขึ้นแล้วก็ตกลงมา อาหารที่แตกต่างส่งผลต่ออินซูลินที่แตกต่างกัน ถ้าคุณกินน้ำตาลในอาหารค่ำน้ำตาลจะขึ้นเร็ว ลงเร็ว คุณจะหิวเร็ว แต่ถ้าคุณกินโปรตีนกับไฟเบอร์ น้ำตาลจะขึ้นช้า อินซูลินจะขึ้นช้ากว่า น้ำตาลทำให้อินซูลินอยู่สูง แล้วก็ยาวนานกว่า ไฟเบอร์ อินซูลินจะต่ำกว่า ตอนที่คุณตื่นนอน อินซูลินอยู่ในระดับต่ำ คุณต้องไม่ทำให้อินซูลินสูงในอาหารเช้า มื้อแรกต้องห่างจากตื่นนอน 12 ชั่วโมง เมื่อใดที่คุณไม่ได้อดอาหาร คุณต้องมั่นใจว่ามื้อนั้นคุณกินไฟเบอร์แล้ว ไฟเบอร์ทำให้อินซูลินไม่พุ่งสูง ไฟเบอร์ที่แตกต่างให้ผลต่ออินซูลินที่แตกต่างกัน psyllium husk สำคัญกับการท้องผูก ช่วยในการย่อยไฟเบอร์เก่าๆ เบต้ากลูแคน ไฟเบอร์จากข้าวโพดที่ละลายน้ำช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้คุณได้ จากนั้นให้คุณอดอาหารต่อไปอีก 4 ชั่วโมง คุณต้องมั่นใจว่าอินซูลินไม่สูงในช่วงเวลาที่อด 12 ชั่วโมงห่างจากมื้อแรก อดอย่างละ 4 ชั่วโมง เรียกกฎนี้ว่า 4 4 12 อดอาหาร 16 ชั่วโมง ช่วงอดอาหารจาก 12 จะเหลือ 6 ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน คุณต้องตัดขนมระหว่างมื้อด้วยนะครับ เพราะขนมทำให้คุณหิว มาดูประโยชน์ทั้งหมดของการอดอาหารกัน ช่วยลดน้ำหนัก รอบเอว ความดันโลหิต คอเลสเตอรอล HbA1c นอนก็ดีขึ้น มันให้คุณขนาดนี้ น่าอดไหมครับ